สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พามาทำหม้อน็อกนะครับ วันนี้ ช่างเอก็จะพามาทำประกอบหม้อน็อกครับ ตัวนี้เป็นงานประกอบใหม่นะครับ ตัวนี้ เป็นงานประกอบใหม่นะครับ แล้วก็ หม้อน็อก ตัวนี้โมให้แรงแล้วนะครับ เราก็จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดโวลต์นะครับ ว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเอาไฟ110ก่อนนะครับ ปรับได้นะครับ110 220นะครับ220น้ำลึกนะฮะ บายช่าง A นะครับ ไฟ110นะครับ ออกอยู่ประมาณ179โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ220นะครับ ถ้าลงน้ำลึกนะครับ220ไฟที่ออกมานะครับ 250 260นะครับ ถ้าแบตใหญ่แบตแรงๆก็จะได้อยู่ประมาณ270นะครับ อันนี้แบตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูใหม่นะฮะ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ให้แบตมันเต็มอยู่นะครับ ให้แบตมันขึ้นอยู่นะครับ พอดีมันต้องเสียบชาร์จตลอดครับแบต นะครับ ถ้าแบตดีๆมันก็จะแรงขึ้นนะครับ เป็นงานประกอบนะครับบายช่าง A นะครับหม้อน็อก